เอ้าแพ็กแม่นี่นี่
อ๋อ โดยมีแต่ว่าขอบคุณทั้งพี่จุ๋มเพิ่นเด้อ
วีให้แม่บ่
เฮ็ดบ่ละอิ่มก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นอยู่ฮ่องกง
วีให้แม่เพิ่น
เข้าใจปานใดข่อยกะ
เลย
ทีมงานแล้วก็ ทั้งมีทั้งผู้บ่าวผู้สาวมัน
ฮะ
แม่นหลายคนเนาะ
ยังก่อนน้องแดง
ม่วนพร้อม
ว้ายทุกคนได้วีให้แม่เพิ่นอีก
<laughs>
อยากกินรักแม่กันเนาะ
เลย
กินก็สิบ่ฮอดกันได้ลูกสาวพี่ให้ว่า
เป็นหยังกันน่ะ ได้พัดลมให้แม่บัดนี้ป้า อาตาดีบ่คือว่าหยังนี่ <laughs> เออแม่เพิ่นเห็นแม่เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย
หัวอากแม่เพิ่นพอใจ
ดีใจแฮงเนาะ
มีความสุขเนาะแบบลูกสาวก็พัดให้อยู่
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย โดย
ไปลูกชายไปทางข้างเพิ่นบัดนี้บ่เท
<laughs> มีแต่ว่า ขอบคุณทั้งไอ้จุ่มเด้อทั้งแม่จอน
ดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะกับพ่อกับสว่างตอนนี้ ก็อยู่เพื่อนน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเวียงเพิ่นเนาะได้เลี้ยงหมูกระทะพี่น้องเอ้ย หมูกระทะหาชุดว่าซะสว่างกสิไทย บรรยากาศในงานน้องแดง สบายดีบ่าวเต้คนหล่อ สว่างกสิไทยเนาะ สบายดีเด้อสาวแก้วทุกๆคนเลย
สบายดี
ป้าน้องแดงเห็นยังอะนะก็จอดอยู่ บ่อุ้ยบ่นั่งบ่นั่งอะนะ
นั่งทั้งนี่ได้ส
นั่งเทิงพี่ เป็นเนี่ย สบายดีเด้อน้องแพรว ป้า เอาเด้อน้องแดงน้องแดง
ตั้งใส่
นี่ทางกลางนี่
จับพื้นที่ได้
นี่นี่นี่โอเควางก่อนก็ได้
ไม่จอนี่ชื่อแต่โดนไปไหนนี่
เพิ่นลูก
นี่ได้พี่น้องเลย
ในเมื่อก่อน
ให้บอตูบอย
พังไปเลยนะ เอาสีย่อนี่ก็ย่อมาได้เต่านะต้องใส่ไม้เนาะพี่น้องเลย
กันเด้อ กัน หลายคนพี่น้อง จัดเตาอยู่
สบายดีเด้อตูเวียง
สบายดี เอาจักสิสบายดีไปเนาะหลายพี่น้องเลย
เพิ่นว่างานบุญเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
อ้าว
ไปล็อกไหม
สาวน้อยจัก
โอ้ย
คุณจังงั้นน่ะ
ตู้บอยล็อกป่ะ
ซองบ่ พี่กับซองเนาะ
สบายดี
สบายดีครับ
สบายดีเด้อบ่ได้ดำหน้าบ่
แล้วก็ขึ้น
โอ้หาคืนน้ำจวดพี่เลย
แต่งตัวมาเลย
เลย
บ่คือว่ามื้อเช้านี่คือว่าสิแต่งตัวเขาคิดว่าไปแต่งตัวไปทางไหนเด้
เอากันหมูฮู้หมูเวียง
บุญบ่เวียง
บอกเพิ่นว่าอันตอนกินข้าวเที่ยงสิมาเอาเด้อบอกเพิ่นสินะ
กินข้าว
เพิ่นได้บ่จัก
เขาก็ต้มหน่อไม้
โอ้
หาหน่อไม้มื้อเช้าบ่
ก็นี่นะนี่นะเอ้ยเขามาให้
อ๋อเอ้ยมาให้
โดย
เอาเตาข้างขึ้นเนาะทางนั้นก็ข้างเราได้ตั้งเตาเราได้ทางน่ะ
โดย
พวกคนนี้
ได้ถ้วยนี่
บ่เวียงชื่อหมูกระทะมา
แบ่งนะแบ่งกันแบ่งไปทางนั้นนํ
โดย
บ่พี่จอนบ่เป็นหยังเอามือยิบเลย
โดยสบายดีเด้อทางสาวบุญตาเนาะ พี่น้องเอ้ย มากินอาหารเที่ยงทางบ้าน
พอแล้วเนาะได้แล้ว
น้องแดง
ผมบ่เบิดเท่านี้บ่ถ้วยน้องแดง
ใช่บ่วงปานใดดอกใช่ตะเกียบเนาะ
ขอใบหนึ่งก่อนเนาะ <laughs> คือประกวบด้วยหน้ากันนี่น้องแดงล่างถ้วยเลยเนาะ กวบไปก่อน เป็นจะได้น้องแดงดีใจบ่ อ๋อเสียแต่กินข้าวก่อนเนาะ
เทใส่ เทใส่กับกระชามนี่ อันสิ้นหมูนี่มันยังนี่
มาทางนี้กับพี่น้อง
คือว่าเป็นบุญปากเขาได้นี่นะ
แม่น
เพราะว่าพวกแต่ละมื้อเขาก็บ่ได้ค่อยมานะบ่มีเวลา
เรื่องหมูกระทะกระโดดแล้ว
สาวแก้วนะเป็นแดง
กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ปกติแต่เก่าเราไปหาแต่น้องปลาเลย
กับขอบใจตู้บอยพร้อมเนาะ
โอ้ยสบายดีสบายดี
ไปดำหน้าช่วยแม่แน่บ่เท
ฮะ
ไปดำหน้าช่วยแม่แน่
นี่สิไปอยู่
แม่โจรไหน
นี่สิไปอยู่
โอ้เมื่อใดไปบอกเด้อสิไปยืนถ่ายคลิป
เลย
คิดว่าสิไปให้กำลังใจเนาะโอ้
สิไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ให้เนาะ
แม่น
อ๋อ
ไปยืนถ่ายคลิป
ไปยืนถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ตอนนี้ล่าสุดเฮาก็ให้กำลังใจสาวๆบัดนี้
พักสตาร์เจ้าคือภาษากระตุก
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยกับแม่นายนภานี่ เจ้ายังบ่ได้กินมื้อนี้
กินแต่ตอนนี้เพื่อบ่
แม่น
ไปกินเพื่อเจ้าดิ
นี่ได้ถือใส่กระตุกนี่นะข่อยว่า
ใส่กระตุกกัน
เป็นการยูทูบเบอร์
ผู้ข้างน่ะ ใส่กระบอกจัดซอยเรา
โอ้ยไปจัดซอยแล้วเราให้ได้นะเราไปซอยเด้อนะ
บ่คือบ่เอาถ้วยไปให้เพิ่นแน่ใส่เหนื่อย
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ถ้วย
เดี๋ยวสิมาเบิ่งทางบ่าวบอยเพิ่นนั่นเนาะ
พามาใส่ก่อน
แล้วไม่จ้ะ
เออตามไม่เจ้าแล้ววะ ข่อยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเจ้ามาบอกข่อยแล้ววะ
มันเนาะเทลงก่อนเอาเทลงก่อนน้ำมันอยู่ลูก
ใจเย็นเด้อบ่บอยเด้อ
พี่น้องเนาะซอยบ่อยก่อนพี่น้องเนาะ
เอาหาอย่างนอกไป หาตับก่อนบ่ไอ้เกียร์นี่
หา น้ำมัน
หาน้ำมันโอ้บดเม็ดความลาวได้เนาะแล้วก็หาน้ำมันเจ้าเพิ่นบ่ได้เอาให้บ่จัก
เอาออกได้
สิใหม่เลยแหละชวดๆพุ่นทางเตา
บ่บอยเพิ่นนี่สิเน้นต้มผักก่อนเนาะ ผักต้องเน้นผักก่อนเพิ่นว่า
เอ้าเสร็จยังนะ อ้าย
บ่บอยสุดเท่าไรหมูกระทะ
150,000
โอ้สุด150,000ทั้งหม้อนะบ่
ยืม
แล้วต้องไปส่ง
แม่น
ตั้งแต่บ่ว่าเบิดหม้อ
ผ่านขั้นตาบ่ว่าเพิ่นเปลี่ยนจากอันย้ายสาขาแม่นบ่ตูบ่
อันนี้ซื้ออยู่ห้างได้ค่ะทุกคน
สดอยู่เนาะน่ะ
ทางปตทนี่
อ๋อยังบ่ปิดเนาะ
เอ้า ยังบ่
ของแถมคือแบบนี้นะของแถมเพิ่น ตู้บอยแล้วก็เจอแล้ว อันหนึ่งของแถมเนาะตู้บอยกินนี่
กินขัวมีกับพ่อ
มันคือได้ล่ะ
เด้อน้ำมันบ่
จอกมันเลยคือเดียว
ใส่แล้วน้ำมัน
เออน้ำนมมาแล้วมันสามชั้นเลยนะ ใส่ไปด้วยสามชั้น
ทาก่อน ชอบทาได้
นะ
ลูกเลยลูก
เอาเออลูกเอามือได้ไหนกระเป๋านั่นบนเป็นแนวได้ตู้บอยลองมึงดูมือเจ้าจักสองนิ้ว
ลูกไปเที่ยว
เออ
เจ๊ดูไปใช้ทาออกมา ไม่ได้ไปข้างใน
ป้าทางพี่น้อง
เออ
ฮัลโหล
อุ๊ย
แล้วข้างโฆษณา
แมงวันพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์เดียว
โทรศัพท์เฮียไว้น้ำมันที่ลายอยู่นะ หิวข้าว
ตู้บอยแล้วก็โอ้เป็นคนมีน้ำใจเลยพี่น้องเราย่างให้ แม่นว่าตู้บอย
เพราะว่าเราสั้นๆแบบนั้นมันเราหิวแห้งบ่
บาเทนี่เพิ่นก็บ่กินจังได๋เพิ่นก็เมื่อจังได๋บาเทนี่
แบบนี้ข่อยแบบธรรมดา
ธรรมชาติ
แบบธรรมชาติ
คู่กันใช่ป่ะอยู่พี่
มาเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อเต็มเตาเนาะ
แต่แซ่บแค่ทาง
ปุ่นทางปุ่นก็ใส่บึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็เราอ่ะ
บ่แห้งเนาะ
เด้อคักแท้นี่
อุ้ยเฮ้ยบ่ไหวได้มันใหม่ได้นี่
มาเด้อมาเด้อบาเทเอ้ยมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินให้กิน
กันพี่น้องเอ้ย บอกมาแล้วตื่นยัง ตกใจนะ
ทางตู้เวียงอันน่ะเรียกหมูกระทะชุมเพิ่นบัดว่าจะกินปลาคอเหยาะคอใหญ่ไปบ่ซั่นแหละ
เป็นแนวเพิ่นบ่อยากอัน เลี้ยงแล้วนี่ติ
เออ
ว่าเฮาอิ่มเด้แล้วก็บัดหน้าเพิ่นก็เลี้ยงอีกว่าเพิ่นว่าเฮาก็เปลี่ยนรสชาติเนาะเมนูว่าซั่นซะ
สุกแล้วก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะหิวแฮง
อ๋อชาวบางเจ้าเบิ่งแน่ทางนั้น
ไหน
พักน้ำหมอเพิ่น
แล้วผู้ชายเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นมากิน
เพิ่นมากินผักไว้น่ะเอาชิ้นให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอา
อันเต็มนี่ได้อัน
เอาให้เพิ่นแล้วเนื้อหมูกินนี่เพิ่นก็ว่าบ่เอากินนี่บ่ยาดอกเพิ่นว่าเนาะ
แป๊บนึง บ่ได้กินแล้วอันว่าผักน่ะ
เออ
มีแล้วติ
แม่นผิวพรรณเพิ่นดีแหละผู้ชายเด้เพิ่นยัง บำรุงผักเอาผักบำรุง นี่ อ้าวชุบ
แล้วทั้งหมดทั้งเย็นแจ้อิ่มนะบ่ตู้บอย อิ่มแล้ว ยังเหลือสองถาดเนาะผม
มาสุภาพแท้
เออ
มันยืนที่ไหนค่ะ
นี่ก็ สามนางอันนี้
โอ้
สามนางสาวสองแม่เป้งเนาะ
สามแม่เป้งบ่ สองแม่เป้ง
เออว่าดิว่าหัวเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
ออกบ่
สองแม่เป้งมองไง
มาเสิร์ฟอีกแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน
ไปกับไพ่นะ
แล้ว
บ่
มาขอตอนนึงยาดอก
ยังไงล่ะ ว่า thank you ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้คืออะไรนี่
ปลาหมึก
โอ้น้ำมันค่ะ
เด้ลายเด้อตู้บอยเด้อ
พอแล้วบัดนี้พอแล้วขอบใจเด้อตู้บอยเด้อให้ได้รวยกว่าเก่า
ปลาหมึกเลย
ปลาหมึกปลาหมึก
สาวครบสูตรมื้อนี้ เอ้าเจ้าของช่องยังไม่ได้สบายดีเด้
สบายดี
แต่โทษแต่
เบิ่งทางแม่จอนนะกินหมูกระทะก้อนพี่น้องเอ้ย ป้าเบิดเดี๋ยวบ่ทางนี้มาตูดอีกก่อนเด้อ
มันอันเตามันสูงมันเลยอยากซ่าเลยทางนี้
อร่อยไหมทุกคน
สุดยอดสุดยอด
ป้าแม่จอน
มาปาก
ก็อิ่มแล้ว ป้อนแม่จ้าพูน
บ่พอใช้ต้อง
ให้ลูกชายป้อนบ่แม่จอน
พี่น้องอะไร
ให้ปลาบัวแล้วก่อน
ป้าบอยแล้วค่าถ่ายคลิป ถ้ามีเวลาป้อน
ไปบ่มี
ขอบคุณ
อ่า
7 คนพี่น้อง
อย่างอบอุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลยแม่จอนกับน้องแดงน้องแพรวเนาะแล้วก็น้องวิชังอันนี้
เด้อสบายดีมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
สบายดีบ่บอย
อ่าน
น้องกินแซ่บบ่
แซ่บบ่
จะบ่บัดหัวบาดนี้
เลยเราตั้งไฟหัวติดติ ผมว่ามานี่มานี่หัวดังนี่
โอ้ดังไฟบ่ติดเอิ้นบ่บอยมาดัง
วันนี้ดังหัวติดมาดังนี่แม่มาดังนี่ตั้งไฟหัวติด
เออบ่บอยเอิ้นเจ้า
เลย
คิดว่า บ่บอย คิดว่าแม่จอนเอิ้นบ่บอยเนาะ
หัวตั้งไฟหัวติดถูกเอิ้นแม่
เออ
เป็นอะไรทางนี้ ฮะ
อิ่มน้ำสำราญติ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
เลย
เดี๋ยวได้แซ่บเดี๋ยวได้แซ่บ
เลย
ไม่ได้พอแซ่บ
กินอัน กินอันแล้วแล้วนะที่มีแนวให้เฮ็ดบัดกินแล้วแล้วนี่
ตั้งถ้วย
เออ
กินแล้วก่อนว่าเตามันชูงเดี๋ยวมันจะนั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจังไดบัดนี้คนมีงานให้เฮ็ด
มีงานให้เฮ็ดได้กินแล้วแล้ววะ
เลย
ป้าบักละบักในละกัดเฮ็ดขยินขยินอยู่อ้าว
เฮ็ดบ่ฮะเฮ็ดบ่
คอยกินอิ่มอยู่ดอกพุ่นยัง
ยังหลายอยู่
ต่างกระซ้ำพุ่นใจเย็นๆใจเย็นๆห่อนกระเป๋าก้อนให้มันเย็นเนาะ
ใจเย็นๆน้องน้อยน้องเตี้ยนเพชรไปจักบ่ละเพชรบ่ เพชรบ่ บ่ได้เพชรบ่
เราบ่คิดดอกเราบ่ปาก
เราบ่ปากเนาะเพชร กินน้ำบ่หาเอาน้ำให้น้องอยู่เลย เอาน้ำอยู่ละกินไหม เราบ่ปาก
นั่ง
มาน้องแดงมา
นั่งเอ้าไม่เด้อหวังเป็นได้น้องแดง
เพชรได้สงสัยเนาะ
เผ็ดกดกด
เราบ่เคยกินเผ็ดเนาะ
เราเคยกินเผ็ดเด้
เด็กน้อยเอ้ยเนาะ
กินผักก่อนเด้อ
คือเสียงคกปุกปุกปุกเป็กพี่น้องเอ้ยยังเพิ่มเติมเด้มันเนาะปกปกอยู่
เบิ่งได้ลองจะดิ
อิ่มแล้วบ่นี่ฮะ
โอ้เบาลีเพิ่นไปเฮ็ดหยังอันนั้นก็จังเสียงดังปึ้งปึ้งอยู่
น้ำเสียงโคกก่อนพี่น้องเอ้ย ปัดมาทางนี้อีก เฮ็ดหยังเราดิ
ตำแก้วกินมะข้อ
ตำแก้วกินมาเคาะ
โอ้กินหมูกระทะแล้วก็กินมะข้อตัวมะข้อบ่นี่เอ้าแพ็กแม่นี่นี่
ยิ้มแห้ง
วีให้แม่บ่
พี่จุ่มเพิ่นเด้อ
เฮ็ดบ่เลยอิ่ม
พี่จุ่มบ่
แม่นอยู่ของ
วีให้แม่เพิ่น
ยิ้มนะแล้วก็ มีเจ้าผู้บ่าวผู้สาวมัน
แม่ก่อน
คนเนาะ
ม่วนพ่อ
เป็นคนได้วีให้แม่พอดี อยากกินรักแม่กันเนาะ กินกันสิฮอดนะลูกสาวพี่แม่ว่า
ได้พัดลมให้แม่บัดนี้ป้า อาตาดีบ่คือว่าหยังนี่ แม่เพิ่นเห็นแม่เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย
หัวอากแม่เพิ่นพอใจ
ดีใจแฮงเนาะ
มีความสุข
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวกับพัด
ไอ้ลูกชายไปทางข้างเพิ่นบ่นี่บ่เท
มีแต่ว่า ขอบคุณทั้งไอ้จุ่มเด้อทั้งแม่จอนแล้วก็ทั้งน้องแดงเนาะทั้งบาบอยทั้งบาเท่น้ำมีแหละ ที่ว่าเพิ่นเลี้ยง หมูกระทะมื้อนี้ เลยเบิดกูคนหั่นน่ะเนาะทีมงานเฮาผู้มากินนำกัน
ค่ะคืออย่างนี้สาธุเนาะ
พี่เด้อพี่เด้อ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่จุ๋มหลายๆเด้อเราที่เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้พี่น้องทีมงานเลยเนาะ
โดย
ขอบคุณ เฮ้ยขอบคุณขอบคุณภรรยา
โดย ถูกเนาะ
ขอบคุณทั้งได้จุ่มเนาะ
ทางนี้ได้สาขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะบ่ทางนี้
ขอบแล้วกินนี่บ่เวียงเลย
เลย
ขอบคุณขอบคุณ
ยังไม่ได้นะพาเนาะ
ถึงว่าเรียกหมูกระทะในมื้อนี้เนาะ
เลย
อิ่มแล้วก็แซ่บหลาย
เพิ่นสั่งมาแบบว่าให้มากินนำกันหลายคนเลยนะเพิ่นบอกนะ แสดงว่าเรากันผู้ทางนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นนี่รถยังบ่ปากยังเด้อลูกพัดให้โดนเฮง
เบิ่งเนี่ยหน้าน้องแดงนะวิ
เจ๊จอน
ครับเทียบกันไอ้นี่เนาะ
กินก่อนก็ได้ทั้งแม่จอนอ่ะกินก่อน
ใส่เราดำน้ำเมื่อไงพี่น้องเราไปกินหลาย
โอ้ยสบายดี
โอ้ยสบายดี
มันใช่พัดลมฮาตะดี้ให้แม่
เอานั่นหมดน้องน่ะ
เป็นจริงแล้วก็สิมีให้ลาบจักแน่น้องใกล้กันน้องแดง
แม่โจรคือว่าดำหน้าแล้ว ดำแล้วบ่นาน่ะ
รับแล้วหาขึ้น
ดวงดีดิขึ้นมาแต่ดำหน้ากัน
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณทาง พี่จุ่มเนาะแล้วก็กับบ่อเวียงพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเนาะที่เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้ อยู่เพื่อนน้องแดงพี่น้องเอ้ย ก็หลายคนอยู่ผู้ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็บ่ข้ามโฆษณานำก็ถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี